สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็นรถเจ้าของขายเอง รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ รถเจ้าของขายเองซื้อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สวยๆครับ ขี่ซิ่ง ขี่เที่ยว ขี่เดินทางได้สบาย Chevrolet cololado ปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด สีบรอนซ์เทา สวยเงางาม ดุดันทั้งคัน ตัวถังเดิมบางครับ ไม่มีชนหนักแปลงหน้าใส่ เอ็ม วาย สิบเจ็ด มาครับ หล่อๆเลย ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ขายเฉพาะเงินสดนะครับ รถปี สองพันสิบสาม ครับ คุ้มๆ เครื่องเดิมๆ แห้งๆ มีแค่รีแมปมาเท่านั้น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหม้อน้ำก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาให้ครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย เอาไปใช้กันอีกยาวๆ ไฟหน้า แอล อี ดี สวยหรู ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ภายในมีจอ Android ด้วยนะครับ ล้อ เอส เอส อาร์ โชค Aztec Front นะครับ มีดิฟฟี่เลยครับ ภายในมีดิฟฟี่ บวกคันเร่งไฟฟ้า มีวัดบูท หลังคาเรียบๆ บอดี้สวย ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีชนหนัก ล้อ เอส เอส อาร์ ครับ หล่อๆ ขับดี นิ่งเงียบ ช่วงล่างดีครับ วิ่ง สองร้อย บวกสบายๆ เจ้าของอยากให้ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปดูรถที่บ้านได้เลย พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ ซอยแบริ่ง สี่สิบแปด ครับ ภายในสวยครับ ตกแต่งไว้อย่างดีครับ เจ้าของดูแลดีมาก มีของแต่งเพียบ มีดิฟฟี่ มีวัดบูทด้วยครับ คันเร่งไฟฟ้า แอร์เย็นเจี๊ยบ เบาะหนังสวยหรู แผงสวิตช์ตัด Kevlar ด้วยครับ ลาย Kevlar สวยๆ เครื่องเล่นเสียงจอ Android แคปสะอาดครับ ไม่ขาดไม่โทรม สวยสมบูรณ์ทั้งคันครับ สภาพดีปียังใหม่ ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง สุดคุ้ม สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้เลย คุ้มค่าแน่นอน พิกัดดูรถอยู่ซอยแบริ่งครับ มีดิฟฟี่ให้ด้วย ของแต่งก็คุ้มแล้วนะครับ ของแต่งเพียบ เครื่องเกียร์ดี โดยรวมแล้วเดิมๆครับ มีแค่ remap มา ก็แต่งหล่อมานะครับ ท่านใดสนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ